ในโซเชียลก็เลยขับไปดูที่ร้าน
ครับผม ครับผม
ก็ชอบก็ตกลงมัดจำเลย
ครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับโอ๊ตอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับผม วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมจะนำเจ้า Camry สองจุดห้า จี คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม คันนี้นะครับไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เป็นข้าราชการนะครับ ใช้เอกสารแค่หนังสือรับรองเงินเดือนใบเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราไปส่งที่ไหนกันนะครับ บ้าไปแล้ว ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังขึ้น eco mode บ้าไปแล้ว สวัสดีครับพี่สมภพสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็นำรถมาส่งพี่สมภพลูกค้ากิตติมศักดิ์ผมนะครับ มาถึงที่แล้ว ผมถามว่าชอบอะไรของคันนี้บ้างครับ เครื่อง สองจุดห้า จี คันนี้
ชอบโดยรวมชอบทุกอย่างครับภายในภายนอก
ครับ ครับผม
แลดูเลี่ยมดี
ครับสีออปชั่น
โอเคครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมทดลองขับมาโหมด eco ตลอดเลยคือประหยัดน้ำมันมากเครื่อง สองจุดห้า
ครับ
พี่สมภพเอ่อตัดสินใจนานไหมดูรถคันนี้ครับ
ไม่นานนะ เห็นในโซเชียลก็เลยขับไปดูที่ร้าน
ครับผม ครับผม
ก็ชอบก็ตกลงมัดจำเลย
ครับ ครับ แล้วก็เอกสารของผมผมเอ่อมีแค่หนังสือรับรองเงินเดือนหนึ่งใบ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปหาพี่ถึงที่บ้านเลย
ใช่ฮะใช่
นะครับ มีบริการนอกสถานที่นะครับ
ครับผม
แล้วผมก็มาหาพี่มาส่งรถด้วยเอง
ครับผม
นะครับผม
อ่ายังไงก็ฝากร้านรถมือสองอ๊อกเล็ตธ์ออโต้ที่อะไรบ้านเก่าใช่ไหมพานทอง
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
ฝากด้วยครับผม
ครับติดต่อ
ติดต่อคุณโอ๊ต
<laughs> ช่วยช่วยช่วยน้องทำมาหากินนิดนึง
<laughs> เราได้ ครับ ติดต่อคุณโอ๊ตเลยครับ
ครับผม ได้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่โชคดีมีชัยนะครับผม
ครับผม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ